นี่ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มาอัปเดตพี่น้องเบิง นี่คือเจ้าของสวนมันแต่งกิ่งครับ เพิ่นได้เอิ้นมาเบิง เอิ้นมาดูครับบางที แต่งแบบโหดครับ แต่งแบบโหด แต่งแบบออกหลายนะครับ พี่น้องนี่ เขาเรียกว่าแต่งกิ่งเหลาครับพี่น้อง แต่งกิ่งเหลา แขนงก็บ่ยั่งเลยครับนี่ แต่งกิ่งเหลาแล้วก็แขนงก็บ่ยั่ง การเจริญเติบโตก็ช้าครับ เพราะว่าใบเหลือหน่อยนะครับ เชื้อราเข้าหลายเลยครับ ราสนิมครับ นี่ครับ เพิ่นไปเอิ้นสวนช่องเกษตรทฤษฎีมาแต่งให้เบิ่งครับ นี่ละคือต้นที่มาแต่งให้เพิ่นเบิ่งครับ นี่คือเอิ้นแต่งแบบธรรมดาครับพี่น้อง บ่ต้องไปเหลาเลยพี่น้อง นี่แต่งแบบซ้ำนี่ครับ พอดี ของเพิ่นมันสิเหลาออกหลายแฮง เหลาออกหลายจนบ่เหลือใบนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ของเราปัญหาหนัก นี่ครับ นี่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ราสนิมเลยพี่น้อง ราสนิมเข่าเลยครับ ราสนิมเข่านี่ ต่อไปใบม่อนนี่แก่ออกมา ใบม่อนนี่สิโลนครับ ราสนิมเข่าหลายนะครับพี่น้อง นี่ละ แต่งให้เพิ่นต้น แต่งให้เพิ่นอยู่หลายต้นอยู่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเบิ่ง แต่งแบบนี้ถูกต้องครับ แต่งแบบเหลานั่นผิดครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ก็มาแต่งให้เพิ่นครับนี่ เพิ่นบ่ได้แต่งแต่น้อยๆนะครับพี่น้อง ปกติทุเรียนเนี่ยมันได้ปีหนึ่งก็เริ่มแต่งได้นะครับ นี่ต้นนี้แต่งให้เพิ่นเป็นตัวอย่างครับพี่น้อง สวนนี่ก็อยู่ตำบลบุเปื่อยเฮานี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นอาจสิเบิ่งทางช่องยูทูบทางไหนมาก็บ่ฮู้ครับ ว่าแต่งแบบโหดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งเพิ่นแต่งเองครับ เด้อ เจ้าของสวนเพิ่นแต่งนี่ครับ เพิ่นได้เอิ้นมาเบิ่ง แต่งไปแต่งมาเบิดเลยครับพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เพิ่นแต่งกิ่งเองครับพี่น้อง ปวด แต่งยาวจนเบิดนะ นี่แต่งเองเลยครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นแต่งเอง เบิ่งแล้วพี่น้องเนี่ยนะ เพิ่นแต่ง <laughs> ผมมาเห็นหมู่บ้านนี่ แล้วว่าแต่งไปแต่งมานี่เบิดสวน แล้วเลยไปเอิ้นมาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ เหลานะครับ เหลาใบออกหลายนะครับ นี่ ยอดก็เดินดีนะครับ แต่ว่าแต่งออกหลาย แต่งผิดประเภทนะครับพี่น้อง ก็แต่งแบบนี้ ใบบ่มีนะ นี่นะ พี่น้องมาสิเบิ่งทรงไหนครับ ผมมายืนก็ยังงงเลยครับนี่ บางทีเพิ่นแต่ง ต้นนั้นคือกันครับ แต่งเก็บเบิดสวนนะครับพี่น้อง แบบนี้ เหลือที่บ่ถึง 50 ดอก บ่ถึง 100 ดอกครับพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี่มันใหญ่ เพิ่นปลูกใหญ่ นี่ละเพิ่นแต่งเองครับพี่น้อง ทุเรียนสิเข้า 2 ปีละ แต่งแล้วก็เบิ่งบ่ถูกเลยครับ นี่ตัวนี้ผมมาแต่งให้เพิ่นครับพี่น้อง ว่านบ่ได้ถ่าย มาแต่งนี่ นี่ตัดออกเมื่อวาน ตัวนี้มาแต่งให้เพิ่น ให้มีใบไว้ เพิ่นปลูกอันโกโก้ใส่นำครับพี่น้อง ทุเรียนน้ำ ระบบน้ำบ่อยากพอปานใดครับพี่น้อง แต่งแบบนี้ผิดครับพี่น้อง ผิดบ่พอครับ มันเหลาออกมาบาดนี้ ปัญหาสวนทุเรียนอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปัญหาหลักอยู่นี่ ทุเรียนนี่นะครับ พอแต่ใบนี่ออกมาปุ๊บ ราสนิมเข้าแล้ว มันก็สิโลนนะครับ มันราสนิมมันเข้าหลาย นี่ ราสนิมเข้าหลาย นี่นะครับ มื้อนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากพี่น้อง นี่คือเจ้าของสวนเพิ่นแต่งครับพี่น้อง จักเพิ่นเบิ่งสูตรของเพิ่นนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นครับ แต่งได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้แต่งออกแบบโหดปานนี้ เหลาแบบนี้นะครับ เหลาจนบ่มีใบนะครับพี่น้อง นี่ครับ เหลาจนบ่มีใบ ที่จริงมันจะแต่งได้ตั้งแต่ทุเรียนตั้งแต่ 10 เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ บาดมันก็เลยเป็นกิ่งหน่อยเลี้ยวนะครับ พี่น้อง นี่ ทุเรียนปีกว่านะครับ พี่น้อง มันใบมันบ่ได้นะครับ พี่น้อง นี่ ใบบ่ได้มันก็สิห่างนะครับ ปกติทุเรียนปีกว่าใบมันสิหนาทึบกว่านี้นะครับ พี่น้อง บาดมาแต่งงาของสิแทบบ่เหลือเลยครับ พี่น้อง บางทีละ นี่ งาก็เลี้ยวๆครับ พี่น้อง ผุดงา บางทีเราแต่งเองเลยครับ พี่น้อง เบิ่งงาเอาครับ แล้วว่ามันเป็นกิ่งแซง แต่งออก มันกิ่งแซงมันก็สามารถแต่งได้ เฮาก็ตัดปลายมันครับพี่น้อง นี่ครับ แต่งแบบโหดเลยล่ะ บาดนี้ปกตินี่ทุเรียนนี่ ปีหนึ่งเก็บสิเข้า 2 ปีนี่ กิ่งมันยังน้อยนะครับ พี่น้องนี่ ผมว่ามาแต่งให้เราอยู่ แต่ว่าผมบ่แต่งให้เบิ่งตัวอย่างเรา แต่ว่าเราแต่งเกือบเบิดแล้วนี่ล่ะ นี่เราแต่งเอง นี่นะครับ สูตรเหลานี่ผิดครับพี่น้อง เหลาแบบนี้ผิด เหลาแบบใดครับพี่น้อง นี่นะครับ เหลาแขนงออก ที่จริงนี่สูตร บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้สูตรใดมา แต่ว่าสูตรช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ สิเหลาออกมาแค่ศอกหนึ่งครับ เหลามาแค่ศอกหนึ่งครับ เมตร 50 เซน บ่ได้เหลาออกมาเป็นเม็ดจังซี่นะครับ ทุเรียนน้อยๆ นี่ล่ะ เพิ่นเหลามาหลาย เหลาหลายกิ่งเลี้ยวบาด บ่ฮู้ว่าสิเอากิ่งใดแหน่ เพิ่นปลูกโกโก้นำครับพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ เห็นบ่ครับ กีบหน่อย กิ่งมันเลี้ยวครับ นี่ครับ สิแต่งลักษณะแบบใดครับ เพราะว่าทุเรียนเฮาบ่ได้แต่งแต่น้อยๆ งาหลาย บ่มีประโยชน์เด้อครับพี่น้อง นี่ งาหลายเลี้ยวแล้วก็เหลาออกหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเหลา เพิ่นแต่งเองครับพี่น้องนี่ เพิ่นแต่งเหยียบเบิดแล้ว เพิ่นเลยมาเบิ่งครับพี่น้อง เมื่อวานก็มาแต่งให้เพิ่นตามที่ลงให้คลิปเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่งให้เพิ่นเบิ่งอยู่สองสามต้น นี่เพิ่นแต่งแบบโหดเลยเด้ ออกเหยียบเบิดครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเทคนิคการแต่งกิ่งเลยพี่น้อง บ่ต้องเหลาออกปานนี้ครับ เขาเอิ้นว่าเหลา เหลานี่เป็นหางม้าครับ หางม้าใบเฮาก็บ่หลายนำ ทุเรียนน้อยๆ เห็นต้องการใบครับพี่น้อง ใบมาปรุงอาหาร เฮาเหลาได้อยู่ประมาณบ่เกิน 30 เซน 40 เซน นี่เหลามาเป็นเม็ดได้ครับพี่น้อง มันก็เลยบ่สมบูรณ์แล้ว ทุเรียน ก็เลยกิ่งมันสิน้อยนะพี่น้อง นี่แหละ ทุเรียนปีกว่าครับ เกือบ 2 ปี นี่ครับ เหลาแบบโหด นี่ ปกตินี่ กิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ออก ตัวนี้ออก เอาตัวนี้ไว้ ตัวนี้ไว้ นี่ครับพี่น้อง ถ้าแต่งให้ถูกต้อง ที่แน่ๆ ปัญหารักษาเชื้อราบ่ได้ครับพี่น้อง ปัญหาหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิขอจบไปส่ำนี้ละ คลิปบ่ยาวครับ เบิ่งทีละแต่งออก แล้วเสียเบิ่งคักๆ พี่น้อง ทุเรียนบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับ แต่ว่าเราบ่ได้แต่งแต่ทีแรก มาแต่งเทื่อเดียวก็เลี้ยวไปเลยครับ นี่ล่ะ ผุดงาบ่แม่นน้อยๆ แล้วครับ เราออก เราแต่งเกือบเบิดแล้ว จะเอื้อนมาเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ นี่เราแต่งจนสิแล้ว เราจะเอื้อนมาเบิ่ง เหลืออยู่บ่ถึง 100 ทุเรียนอยู่นี่มัน 10 กว่าไร่ครับพี่น้อง ทั้งหมดเด้ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม นี่แหละ คลิปดีๆก็ไม่พี่น้องเบิ่งนี่ แต่งแบบนี้ผิดครับพี่น้อง อย่าเหลาออกหลายปานนั้น เหลาแขนงนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เหลาแขนงอะ ที่จริงเหลาออกไปประมาณ 50 เซนครับ เอิ้นว่าเหลางาหน่อยนะครับ นี่แหละ ให้เบิ่งตัวอย่างครับพี่น้อง ดีๆ เพิ่นเหลาหลายแล้ว เหลาแล้วจั่งเอิ้นมาเบิ่งนะครับพี่น้อง มันก็บ่ทันแล้ว เอาออกเบิดแล้ว